สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูแนนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ครูแนนก็จะมาสอนหน่วยที่ 3 อารมณ์ของฉัน เรื่องที่ 1 ฉันโกรธแล้วนะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะเวลาเด็กๆโกรธเด็กๆจะมีสีหน้าเป็นอย่างไร แล้วเวลาเด็กๆโกรธล่ะคะ เด็กๆจะทำอย่างไรให้หายโกรธ วันนี้ครูแนนก็มีตัวอย่างมายกให้เด็กๆได้ดูค่ะ ไปดูกันเลย ฉันโกรธแล้วนะ เด็กๆ คะ นี่เป็นรูปภาพที่ครูแนนยกมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ เมื่อเด็กๆโกรธ เด็กๆจะมีสีหน้าเป็นอย่างไร แล้วเมื่อเด็กๆรู้ตัวว่าเด็กๆโกรธ เด็กๆจะทำอย่างไรให้เด็กๆหายโกรธคะ เวลาเราโกรธ เรามักจะเผลอพูดคำที่ไม่สุภาพออกมา เมื่อเราใจเย็นลง เราต้องรู้จักคำว่าขอโทษนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำการบ้านกันค่ะ จากโจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆตัดภาพที่เด็กๆเลือกปฏิบัติ เมื่อเด็กๆรู้สึกโกรธแล้วแปะลงไปในช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆเห็นเปล่าคะ จะมีรูปภาพด้านล่าง ให้เด็กๆเลือกและแปะลงไปนะคะ แต่เอ๊ะ ก่อนอื่นต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะเด็กๆ เพราะว่ากรรไกรมีความคม เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เรื่องที่2 อุ๊ยอุ๊ยฉันกลัว ครูแนนมีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ สิ่งที่ครูแนนกลัวคือเสียงฟ้าร้องนั่นเองค่ะ เวลาฝนตกก็จะมีเสียงฟ้าร้อง แต่ครูแนนก็ไม่ออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆ ก็อยู่แต่ข้างในห้อง อยู่ข้างในบ้าน หลบในที่ร่ม แต่เอ๊ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆกลัวอะไร เด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แต่เอ๊ะ สิ่งที่เด็กๆกลัว เด็กๆมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรคะ วันนี้ครูแนนก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ อุ๊ยอุ๊ยฉันกลัวนั่นเองค่ะ เด็กๆลองไปดูพร้อมๆกันนะคะ เมื่อเด็กๆดูจบแล้ว เด็กๆได้ข้อคิดอะไรในเรื่องนี้บ้างคะ
ช่วยด้วย ผีหลอก หนูนิดกรี๊ดจนสุดเสียง แล้ววิ่งไปที่ห้องนอนคุณปู่คุณย่า หนูนิดทุบประตูดังปังปังพร้อมกับตะโกน ปู่จ๋าย่าจ๋าช่วยด้วย คุณปู่คุณย่าตกใจตื่นรีบออกมา เป็นอะไรลูก คุณย่ากอดหนูนิดไว้ ผีหลอกค่ะ มีผีเต็มไปหมดเลย หนูนิดตอบพลางร้องไห้สะอึกสะอื้น ผีที่ไหนกัน ไม่มีหรอกลูก คุณปู่ไปหยิบไฟฉายแล้วให้หนูนิดพาไปดู นั่นไงคะ หนูนิดหลับตาปีชี้ออกไปนอกหน้าต่าง มันยืนโยกตัวไปมา แล้วก็ร้อง อึกอางอึกอางด้วยค่ะ คุณปู่ส่องไฟฉายเห็นต้นกล้วย ถูกลมพัดโยกไปโยกมา ก็หัวเราะแล้วบอกว่า นั่นมันต้นกล้วยจ้าหนูนิด แล้วที่ร้องอึ่งอ่างน่ะ มันเป็นเสียงอึ่งอ่าง พอฝนตกมันก็เลยออกมาเล่นน้ำฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะพาไปดูนะลูก แล้วนั่นล่ะคะ หนูนิดชี้แสงที่กระพริบวิบวับอยู่ทั่วบ้าน คุณปู่เดินเข้าไปหาแล้วจับมาตัวหนึ่ง แบมือสิ คุณปู่พูด แล้วปล่อยแมลงตัวเล็กๆที่มีแสงตรงก้นใส่มือหนูนิด หิ่งห้อยไงลูก บ้านเรามีต้นลำพู เลยมีหิ่งห้อยเยอะแยะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ หนูนิดยิ้ม ก่อนปล่อยให้หิ่งห้อยบินออกไปนอกหน้าต่าง ปู่จ๋า แต่ที่อยู่บนเตียงหนูต้องเป็นผีแน่ๆ หนูนิดนึกถึงดวงตาลุกวาวที่อยู่ในห้องนอน คุณปู่เดินเข้าไปในห้อง แล้วเอาไฟฉายส่องไปที่เตียง ว่าไงเจ้าเหมียว จะมานอนเป็นเพื่อนหนูนิดเหรอ คุณปู่พูดจบก็หัวเราะเสียงดัง หนูนิดตามเข้าไปดู พอเห็นเจ้าเหมียวนอนซุกผ้าห่มอยู่ ก็หัวเราะชอบใจ โธ่เอ้ย หนูก็นึกว่าเป็นผี อ้าว ไฟฟ้าติดแล้วนี่ ดูสิหนูนิด ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ที่เรากลัว เพราะว่าในความมืดทำให้เราจินตนาการหลอกตัวเองไปต่างๆนานา ในโลกนี้ไม่มีผีหรอกลูก ต่อไปหนูนิดไม่ต้องกลัวผีอีกแล้วนะ คุณปู่สอนหนูนิด ค่ะคุณปู่ ต่อไปหนูจะไม่กลัวผีอีกแล้ว หนูนิดรับคำ แล้วหนูนิดออกมาข้างนอกทำไมล่ะจ๊ะ คุณย่าถาม หนูปวดฉี่ค่ะ หนูนิดตอบ งั้นไปห้องน้ำกัน ย่าจะไปเป็นเพื่อน ไม่ต้องไปแล้วล่ะค่ะ หนูนิดยิ้มอายๆ ชี้ที่รอยเปียกบนกางเกง คุณปู่คุณย่าอย่าเล่าให้ใครฟังนะคะ ถ้าเพื่อนรู้อายแย่เลย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานที่คุณครูเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง สนุกหรือเปล่าคะ แล้วเด็กๆได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ เมื่อเด็กๆดูเสร็จแล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำการบ้านนะคะ การบ้านเรื่องที่2อุ๊ยอุ๊ยฉันกลัว จากโจทย์เขาบอกว่าให้เด็กลากเส้นตามรอยประตัวเลข2และขีดเส้นเฉียงทับตัวเลขที่มีค่าเท่ากับจำนวนภาพหน้าคนที่แสดงอารมณ์กลัวให้ถูกต้อง เด็กๆคะ เด็กๆลองมาดูรูปภาพแล้วเด็กเปรียบเทียบนะคะ รูปภาพหน้าคนหน้าไหนที่มีสีหน้าน่ากลัว ให้เด็กขีดทับเส้นเฉียงลงไปนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ มีเลขอะไรนะ เด็กๆลองนับดูนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกิฟต์นะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ 3 อารมณ์ของฉัน เรื่องที่ 3 เมื่อฉันเสียใจค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเคยเสียใจกันบ้างไหมคะ และเวลาเด็กๆเสียใจ เด็กๆแสดงท่าทางหรืออารมณ์อย่างไรกันบ้างคะ และอะไรที่ทำให้เด็กๆเสียใจคะ ถ้าเมื่อไรที่เด็กๆเสียใจขึ้นมา เด็กๆต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือเวลาที่อยู่โรงเรียน เด็กๆเสียใจและเด็กๆร้องไห้ เด็กๆก็ต้องบอกคุณครูนะคะ ว่าเด็กๆร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไร เพื่อที่คุณครูจะได้ช่วยแก้ไขค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูกิฟก็มีวิธีการแนะนำวิธีควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ มาฝากเด็กๆกันค่ะ วิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เด็กๆควรออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อให้จิตใจและอารมณ์แจ่มใส ไม่โศกเศร้าเสียใจได้ง่ายค่ะ วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ก็จะทำให้เด็กๆ มีอารมณ์สดใส อารมณ์ดี มีความสุข และมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูกิฟต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปทำการบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ ให้เด็กๆ เปิดการบ้านไปหน้าที่ 22 หน่วยที่ 3 อารมณ์ของฉัน คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆ ขีดเส้นเฉียงทับภาพที่มีค่าเท่ากับตัวเลขที่กำหนดให้ค่ะ ให้เด็กๆ สังเกตรูปภาพและฝึกนับจำนวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
O N E 1
1
T W O 2
2
T H R E E 3
3
เด็กรู้คำตอบแล้วก็ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คนไหนขีดเส้นเฉียงถูก รับดาวไปเลย 3 ดวงค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูกิฟต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ